สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมรายการหลัง 4H ครับคลิปนี้อยู่กับผมในเกม War Robot อีกเช่นเคยนะก็คลิปนี้จะเป็นการแจกในกิจกรรม Giveaway ครับครั้งล่าสุดกันเลยทีเดียววันนี้ครับจะทำการแจกปืนใหม่เจ้า Trickster ครับอ้าวอันนี้กดผิดครับทุกคน ขออภัยฮะ Trickster ของผมนั้นกด ติดอยู่ที่เจ้า Dagon ครับผมเจ้า Dagon นั้นก็คือเป็นหุ่นตัวใหม่เนาะ <coughs> ติดได้6ปืนนะครับ3ปืนครับเป็นเจ้า Trickster ครับผมเจ้า Trickster นั้นนะครับความสามารถของมันก็คือการกัดกร่อนครับนะทำ damage เป็น effect DOT นะ DOT นั่นเองครับค่า damage นั้นอาจจะไม่เยอะนะครับแต่ค่ากัดกร่อนนั้นบอกได้เลยว่ามหาศาลนะในช่วงนี้ก็คือของใหม่นะกัดกร่อนโคตรแรงครับผมยิงได้ในระยะ600 เมตรนะแบบนี้เลยครับและเอฟเฟกต์นั้นยังสามารถซ้อนทับกันได้ถึง30ชั้นนะก็คือซ้อนทับกันได้เยอะครับนะ บอกได้เลยว่ายิงกันแบบ โอ้โหเลือดนี่ยุบแบบไปตายบ้านอะนะครับถ้าฮิวเลือดไม่ทันหรือถ้า skill เขาเรียกว่าเอฟเฟกต์การฮิวเลือดนั้นถูกใช้ไปก่อนหน้านี้แล้วเราไปยิงเนี่ยบอกได้เลยตายแน่นอนฮะเพราะว่าไม่สามารถฮิวเลือดมากันทันนะครับ ปืนประเภทนี้นะครับผมก็สามารถป้องกันได้นะครับโดยการกดฮิวเลือดสู้นะครับในการ โดนพิษเนาะ นะครับแล้วก็ใช้เอฟเฟกต์ของโมดูลเชิงรุกครับ นะต่างๆเช่นหายตัวเนาะเอฟเฟกต์ Flash Shift พวกนี้ ก็จะช่วยทำให้หลุดพ้นจากนะครับปืนเหล่านี้ได้นะครับทุกปืนนะครับถ้าใช้ Flash Shift นี่ยิงไงก็เราก็ไม่เข้าอยู่แล้วเนาะ ประมาณนี้ครับนะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นกับ Dagon สายลุยกันฮะให้เพื่อนๆได้รับชมกันแล้วก็หุ่นอีกต่างๆอีกหลายตัวนะ ก็ มีทั้งลาวาน่าด้วยอะไรด้วยนะครับตามนี้เลยกติกาครับ นะ ของคลิปนี้ก็เหมือนเดิมครับขั้นแรกเลยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นกติกา ตัวเล็กๆนะครับไว้ด้านล่างซ้ายมือเหมือนเดิมฮะกติกาของเราง่ายๆครับกดไลค์ครับทุกคน กด Subscribe ด้วยนะสำหรับสมาชิกใหม่หรือเพื่อนผู้ชมท่านใหม่ๆที่ยังไม่ได้กดติดตามครับ นะแล้วก็กด แฮชแท็กครับ เราไม่ใช่กดสิพิมพ์แฮชแท็กครับ RungCH เหมือนเดิมนะทุกครั้งเราจะพิมพ์แบบนี้นะแฮชแท็กครับ RungCH ตามด้วย ID เว้นวรรคหรือเว้นบรรทัดครับแพลตฟอร์มของเพื่อนๆ นะครับ ลงไว้ในส่วนของคอมเมนต์ด้านใต้คลิปนี้นะครับแล้วเมื่อถึงเวลาผมก็จะมาจับรางวัลผู้โชคดีทั้งหมด7ท่านนะสำหรับเจ้า Trickster ไปลุยกับเกมกันเลยครับนะขึ้นไว้ให้ด้านล่างซ้ายมือละนี่เลยกติกา ไปฮะจังหวะนี้ครับผมเล่น Dagon ครับแบบลุยหน่อยครับตอนนี้เผชิญหน้ากับเจ้าเชลฮะ นะครับก็เรียกได้ว่านี่ฮะหลายๆคนก็บอกว่านะครับเจ้า Dagon นั้นค่อนข้างบอบบางครับเมื่อเจอกับพวก เขาเรียกอะไรนะเจ้าโอโชโคจิคือโอโชโคจินั้นใครเจอก็บางหมดนะทุกคนนอกจากมันเจอพวกเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับต้องใจเย็นๆนะหุ่นทุกตัวนั้นต้องมีจุดดีและนะครับจุดอ่อนเป็นเรื่องธรรมดานะครับหุ่นหลายๆตัวแน่นอนครับย่อมแพ้โอโชโคจิเจ้าหุ่นตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะแหมแพะนะมันช่างแข็งแกร่งเหลือเกินนะระบบป้องกันตัวมันก็ดีนะส่วนเจ้า Dagon นั้นนะครับนี่ มีดีอยู่ที่ปืน6กระบอกครับนะแล้วก็เกราะอันหนาครับความสามารถพิเศษที่จะเพิ่มความเร็วในการชาร์จเกราะและเพิ่มจำนวนเขาเรียกว่าอะไรนะปริมาณเกราะที่มากขึ้นครับในชั่วระยะเวลาหนึ่งเพราะฉะนั้นนะครับการเล่นเจ้า Dagon นั้นต้องปรับแต่งนะครับ ชูความสามารถนะครับที่มีอยู่ขึ้นมาใช้ครับถ้าเราจะตายก็เป็นเรื่องปกตินะทุกคนถ้าจะตายก็คือเมื่อเจอคู่ต่อสู้ที่ เขาเรียกว่าแพ้ทางกันนะครับยังไงมันก็ตายนะครับนี่ฮะผมก็จะสังเกตดูว่าเกราะนั้นค่อนข้างแข็งแกร่งมากๆนะเกราะสีเหลืองฮะและยิ่งจะใช้ยานแม่อย่างถูกต้องนะครับ ตามสไตล์การเล่นของแต่ละคนแล้วก็จะเพิ่มนะครับทั้งเลือดทั้งเกราะแบบนี้เลยนะ ขึ้นมาแบบไม่ต้องกลัวครับนี่ฮะยิงไม่เข้าครับนะถึงจะโดนเอฟเฟกต์นะครับภายในที่โดนเลือดบ้างนิดหน่อยนะก็ถือซะว่าตอนนี้เลือดเราเยอะฮะนี่ครับเรียบร้อย คิวไปอีกแล้วนะครับ แบบนี้เลย Dagon สายลุยอย่างที่ผมเล่นเนี่ยนะครับก็ต้องเน้นไปที่โมดูลครับนะโมดูลนี่ก็ต้องช่วยนะครับในการเพิ่มแต้มป้องกันสักนิดหนึ่งอุ้ยโดนลายแพะนี่ครับผมพูดถึงแพะมานี่ฮะ แพะมาแบบนี้ครับเห็นไหมเลือดเราไม่ลดเฮ้ย ทำไมอย่างนี้โอ้โห2ตัวครับนะตอนแรกเลยนะครับตัวเดียวก็ยังพอทนถ้า2ตัวนี้ก็ไม่ไหวนะทุกคนนะครับ นี่แล้วมาดูกันต่ออีกสักเกมหนึ่งครับผมนะ ก็ อย่าลืมครับนะคลิปนี้ก็เป็นการแจกของรางวัลครับ Giveaway Trickster นะครับผมปืนกัดกร่อนใหม่นั่นเอง ไปลุยกันเลยนี่เข้าเกมมาฮะเอาแบบ ลุยๆอ่ะนะครับไม่ได้แบบมาเดินเล่นอะไรอย่างนี้ไม่นะครับเข้ามาลุยกันเลยเจอแพ้ครับ ก็ นี่ครับยิงไปครับได้ยังไงฮะ นี่คือปืนเนี่ยยังอัปเดตไม่เต็มนะทุกคนนะครับยังอัปเกรดไม่เต็มนะครับอยู่แถวเลเวล6เลเวล7ของ Mark 2เท่านั้นนะ ก็คือยังไม่เต็มนั่นเองนะครับเพราะผมคิดว่าในอนาคต นะครับปืนชนิดพวกนี้นะครับ ก็จะโดนลดนะครับโดน nerf อยู่แล้วปืนทั้งปืนทั้งหุ่นนะทุกอย่างต้องโดน nerf อยู่แล้วนะครับ และเมื่อโอโจโคจิโดน nerf นะครับเจ้า Dagon จะกลับมาแข็งแกร่งทันทีแน่นอนครับมันเป็นเรื่องปกติเนาะ นะครับนี่ฮะดูครับบวกกัน เห็นไหม ไม่ใช่ว่ามันจะบวกกับใครไม่ได้นะ Dagon นั้นนะครับสำคัญอยู่ที่โล่ครับนะ โล่เลือดเยอะอยู่แล้วนะครับหาแต้มป้องกันให้มันครับนะ เลือดมันไม่ใช่น้อยๆนะสำหรับเจ้า Dagon นะครับ เราต้องติดเพิ่มแต้มป้องกันให้มันฮะ นะครับนี่ครับ ไปเลยยิงครับ เห็นไหมฮะเคลื่อนที่ก็ไม่ได้ช้านะทุกคนนะครับ Dagon นี่ถือว่าเป็นหุ่นที่ค่อนข้างเคลื่อนที่ได้เร็วนะครับในบรรดาหุ่นทั่วๆไปนะถือว่าเป็นการเคลื่อนที่ถือว่าเร็วเลยแหละ นี่ครับ double kill ไปเรื่อยฮะเราก็วิ่งไปเรื่อยนะยิงไปเรื่อยเฮ้ยเกมนี้เจอแต่ แพะต้นเกมนะครับแต่ว่าช่วง ต่อมานี่ไม่ค่อยเจอนะเจอแต่ตัวอื่นอย่างนี้ก็สบายฮะบอกได้เลยว่าถ้าเป็นลักษณะนี้คือสบายถ้าเราไม่เจอคู่ต่อสู้ที่เป็นคู่เขาเรียกว่า คู่กัดกันนะ เขาเรียกว่าเป็นแพ้ทางกันแล้วก็เราก็ค่อยชั่วหน่อยนะครับนี่ ปึ๊บ นะครับและเก็บยานแม่ได้โคตรเร็วนะครับปืนชนิดพวกนี้นะครับปืนที่ยิงเร็วนะครับ ปืนที่ยิงเร็วยิงต่อเนื่องเนี่ยมันจะเก็บยานแม่ได้เร็วนะครับเพื่อนๆก็ไปหาผลประโยชน์จาก skill พวกนี้ให้ดีครับ นะจะทำให้ใช้ยานแม่ได้อย่างรัวๆนะครับซึ่งผมจะทำคลิปแยกให้อีกทีนะครับว่าเฮ้ยเขาทำไมถึงมีเลือดเยอะเขาทำไมใช้ยานแม่ได้เยอะมันเป็นเพราะอะไรนะครับทำไมหุ่นตัวนี้ถึงแข็งแกร่งนะครับ ทำไมหุ่นตัวนี้ตายยากที่หลายๆคนเห็นนะครับว่าทำไมเขาถึกเหลือเกินนะครับองค์ประกอบนั้นมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกให้เพื่อนๆนะครับแต่หลายๆคนก็ถามผมเข้ามาเยอะนะ ว่าพี่ทำยังไงครับทำไมเลือดมันถึงได้เยอะนะครับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆหลายๆคนเป็นมือใหม่เนาะเดี๋ยวจะทำคลิปรวมให้นะครับ แบบนี้เลย นะครับ ปึ๊บยิงไปเรื่อยครับนี่ฮะไม่ตายง่ายๆแล้วทุกคนพอเลือดขึ้นมาถึง300,000กว่าเกือบ400,000เนี่ย สบายๆแล้วฮะเกราะเราก็ได้มาแบบโอ้โห ชิวๆครับแบบนี้นะ นี่ครับถ้าไม่มีอะไรผิดโผนะไม่โดนบี้โดนเบียดจริงๆเนี่ย ก็จะไม่ตายง่ายนะเนี่ยบวก1-1เนี่ยกับงูเนี่ยมาดิ ทำไมล่ะครับนะ เฮ้ย นะครับ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ นี่ฮะออกมาไหมออกมาก็ตายดิครับอย่างนี้ได้ไหมโอ้โหไม่ได้คิวทุกคนไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะยิงแบบนี้ไม่ได้คิวครับ เอ้ยเกมนี้ค่อนข้างจะสบายๆฮะยิงระยะนี้นี่แบบโอ้โห คู่ต่อสู้นี่โดนยิงฟรีตลอดนะเราก็ได้บวกแบบเขาเรียกว่าบวก damage บวกอะไรไปเรื่อยนะครับ นี่ครับ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ test หน้าครับ test ที่กำลัง test นะครับเจ้าคูรินะครับนะเท่าที่สังเกตดูเจ้าคูริเนี่ยน่าจะเป็นเขาน่าจะปั้นให้เป็นหุ่นสายแท้ง นะครับ น่าจะเป็นเหมือนหุ่นสายทนนะครับเพราะว่าดูจากโดรน นะครับที่ให้ค่าป้องกันค่อนข้างสูงนะครับยิวเลือดสีเทาซ่อมแซมได้เนี่ย เหมือนก็มีเจตนาอยากจะให้เจ้าคูริเนี่ยเป็นหุ่นที่แบบ fighter กึ่งแท้งหรือเปล่า อะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้เล่นลำบากมากในแอป test นะครับเพราะว่ามัน bug เยอะ โอเคฮะเกมนี้ก็จะจบลงแล้วอย่าลืมมาลง ID กันไว้เยอะๆนะครับผมนะขอให้เพื่อนๆนั้นโชคดีนะครับสำหรับสมาชิกย้ำอีกทีเลยสมาชิกที่ได้ของรางวัลในครั้งที่แล้วมาลง ID ต่อได้เลยนะครับนะลง ID ต่อได้เลยนะครับไม่ต้องรอในการเว้นช่วงแต่อย่างใด ขอให้ทุกท่านโชคดีและสนุกกับการเล่นเกมและอย่าลืม กดไลค์ให้สัก100ไลค์นะทุกคนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย ไปก่อนแล้วครับ